ครับสวัสดีครับวันนี้มะเมียวมะเหมียวครอบครัวมาม้านะครับวันนี้ก็จะมาทำการใส่แยงนะครับที่ในนาข้าวนะครับ ก็จะใส่ตรงท่อ นี่นะครับท่อเป็นท่อ พี วี ซี อยู่นี้ครับตอนนี้ก็เคลียร์ เคลียร์ สถานที่เคลียร์เคลียร์พื้นที่หน่อยครับหญ้าเคลียร์หญ้าเคลียร์อะไรออกก่อน ขา น้ำเข้าก็เอาดินปิดไว้อยู่นะตอนนี้ เพื่อ ให้ง่ายต่อการ อ่าผูก แยงนะครับ เราต้องเคลียร์ทางครับ เคลียร์พื้นที่หน่อยครับหาท่อก่อน หาท่อตรงนี้
ตอนนี้เราก็จะทำเอ่อ ไม้เพื่อ แทงลง เพื่อเอาไว้แขวน เอ่อผ้าแยงนะคะ
แล้วก็ เอาไม้มาครับไม้เรา ไม้ที่ นี่เป็นนึง นะครับมาเสียบ ขาแล้ว เสียบ ข้างบนท่อนี่แหละครับ ชิดหน่อย ทุบๆหน่อย เพื่อความชัวร์นะครับ
ทุบไปโดนท่อนะ
นี่อย่างนั้นก็ เอาไปแยงยัดใต้ยัดใต้ท่อ อ้อมเลย ผูก สักข้างก่อน งั้นก็ หาไม้อันนึง
ต้องใช้เวลานานมากนะคะ
มันต้องมีไม้อีกอีกชุดหนึ่งครับเพื่อ
นี่ไง
ดึงดึงข้างบนด้วยไงแล้วก็มันก็ต้องเอาเชือกอย่างนี้ก่อน เพื่อเราจะไปดึง ตัวท้ายแยงนะ ไงนะเนี่ย
หาที่โล่งๆข้าวโล่งๆ
ช่องตรงนี้เวลา เราเอาปลาแล้วก็ ค่อย บิดออก อันนี้ให้มันอยู่ติดน้ำนะเพราะว่าเดี๋ยวปลาจะตายได้ครับเราต้อง ติดน้ำไว้ให้มันอยู่ลอยที่หน้าน้ำไว้ เคลียร์แล้วนะครับเคลียร์ตรงนี้เคลียร์ต้นข้าวแล้วนะครับ เคลียร์น้ำไหลมานะครับ ต้องหาไม้อีกชุดหนึ่งครับอีกอันหนึ่ง ทีนี้แล้วก็ก็เอา หาไม้ครับ ฮะตัดไม้มา เพื่อจะมา ตอก
ตกไกลขนาดนั้นเหรอ
ไว้ บริเวณแถวๆนี้ครับอ่าบริเวณแถวๆนี้ก็ได้ครับ อ่ะตอกไปครับ อ่ะ ถ้าดินมันนุ่มก็กดเลย
แล้ว
ก็มั่นใจว่าอยู่ครับแน่นแล้ว จากนั้นก็เชือกครับที่เตรียมมา เชือกที่เตรียมมาเนี่ยครับ เอามามัดนี่ครับ ต้องให้ไว้ ทำ อ่าทำเงื่อนไว้หน่อย มัดไว้ครับมัดนี้ก็ได้ อ่ะอยู่ มาตรงนี้ นะ มั่นใจไหมเดี๋ยวเอาชัวร์แล้วนี้ดีกว่า นี่พันนี้ไปด้วยเลย
เอาขึ้นสูงอีกสิ กลัวปลามันกระโดดมันกระโดดนะนะ
ต้องหาอะไรมา
หางมันอยู่อยู่อยู่
อ่ามา มาเย็บตรงนี้นิดนึงอ่ะ มันจะทำเลย ไม่ใช่ล็อกบล็อก ทั้งคู่ครับ เพื่อความแน่นหนา ทำข้อหน่อย
ไม่ยอมใส่เสื้อแขนยาวมาก็จะผิวประมาณนี้นะคะ
ลืมครับตอนเช้ามัน แดดมันไม่ร้อน
ตอนออกมาแบบมันครึ้มๆอะค่ะเหมือนจะ
ตอนนี้แดดมัน
ตก
แดดมันร้อนเฉยเลยครับตอนนี้ เชือก มีไหมอะเธอ
ไม่มีแล้วอ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดน้ำดูครับว่ามันจะ อยู่ไหม น้ำจะหลุดไหมนะครับแล้วก็มาลอง
เปิดอีกฝั่งนะคะ
เปิดน้ำครับขา
อันนี้เราปิดไว้เพื่อ จะมัดง่ายอะค่ะ
ขาเข้าครับ เอาไปเราทำทางออกไปแล้ว ปล่อยน้ำแล้วค่อยๆปล่อยไป ไปครับ เปิดเต็มพิกัดครับตรงนี้ นี่ครับ เปิดน้ำเข้าท่อแล้วก็มาลุ้นดูว่าฝั่งนี้ จะอยู่ไหม เออก็ได้อยู่นะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวตรวจ เข้าไปตรวจสอบความเรียบร้อยนิดนึงนะครับ ว่า มีหลุดรอยรั่ว
เนี่ยตรงกลางเนี่ย
ตรงไหนไหมครับ
ยัดลงล่างอีกก็ได้ เหมือนมันอยู่เกยขึ้นบนอะ
เคยต้นข้าวตรงนี้ครับใช่ครับ มันสูงกว่า ได้อยู่ ได้ครับได้ ต้องมาลุ้นว่าตรงเนี้ย ปลาจะโดดได้ไหม นั่นก็ต้องหาเชือก
เอาขึ้นบนอีกไม่ได้เหรอให้มันสูง
หาหาเชือกมามัดครับ เอาเป็นว่ามารอ ติดตามรอชมนะครับว่า อ่า มันจะได้เยอะได้น้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็เดี๋ยวเขาสิมายามอีกทีนึงนะครับมายามแย้งครับว่าจะได้ปลาหลายบ่ตอนนี้เขาก็ ใส่แล้วสำเร็จเป็นมือไม้นะครับหัวตะหาเทศครับ มาอยู่นี่น้ำบ้านเมียครับกับหัวตะหาเทศนี่แหละครับ บ่เคยเห็ดครับ ไป เดี๋ยวค่อย
รอแต่กินใช่ไหม
อ่าเราจะกินนะครับเคยเคยเราแต่กินซื้อกินซื้อกินเอาแล้วก็รอกินครับไม่ค่อยไม่ได้ได้หาเองครับ อ่ะเราเรามาดูมาลุ้น จริงๆใส่ไว้สองที่นะครับอีกที่หนึ่งก็ตรงนู้นนะครับใส่ไว้เราจะมาดู
ตอนเย็นอีกทีนะคะ
อ่ะตอนเย็น ไม่ตอนเย็นก็พรุ่งนี้เช้าเราจะดูยังไง
ตอนเย็นค่ะเพราะว่าเดี๋ยวปลามันจะเน่า
โอเคเรามาดูตอนเย็นอีกทีตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้สามสองโมงกว่ามั้ง
โอเค เรามีเวลาเราก็มาดูทีเราเราต้องเตรียมกระสอบปุ๋ยใหญ่ๆนะครับมาเพื่อ มาเอาปลานะครับเราคาดหวังว่าปลาจะเตรียมกระสอบปุ๋ยเอาซาเล้งมาใส่นะครับ
<laughs> โอเค
เพราะว่า มันจะเยอะมากอ่ะมาดูลุ้นดูครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังจะมา อ่าดูปลาที่ใส่แยงไว้นะครับตอนนี้ก็ เช้า ของอีวันนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเวลาก็ประมาณ เก้าโมงครับเพราะว่าฝนตกเพิ่งหยุดนะครับเดี๋ยวจะก็จะไปดูอีกที่หนึ่งก่อนนะครับวันนี้ก็เตรียมกระสอบ เตรียมกระสอบมาใส่ปลาเต็มที่ครับ จะได้เยอะได้น้อยแค่ไหนก็มาก่อนครับ คิดว่าน่าจะได้เยอะนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง จะเดินไป ดูแยงในที่แรกก่อนนะครับ ไอ้ที่ที่ใส่ในคลิปนั้นเดี๋ยวจะให้ดูตอนท้ายอีกทีนะครับ ก็มาเดินไปนะ ก็นี่บรรยากาศครับ บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา เสียงนาเสียงน้ำนะ นี่ ก็ เดี๋ยวไป อ่ารอชมที่ตรงแยงเลยนะครับ ว่าจะได้มากได้น้อยไหนอ่ะรอไปดูนู่นเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่เราใส่แยงไว้แล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาดูแล้วก็ ฮะ ว่าเราจะได้เยอะได้น้อยแค่ไหนนะครับกระสอบ ที่เราเอามานี่จะพอใส่หรือเปล่านะครับเรามารอชมนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงไปเปิดให้ดูกันเลยนะ นี่จะให้มะเหมี่ยวถ่ายต่ออ่ะมะเหมี่ยวถ่าย เดินลงไปดูด้วยเลยมา
มันต้องไล่จากนี้แหละ
นะมา มาดูนะครับดูปลาข้างๆครับเต็มเลยนะครับ นี่ผมลงมาแล้วนะครับดูครับ โอ้ดูกระสอบครับ พร้อมมากครับ ดูนะครับ เปิดเปิดรอนะครับ ยังไงก็เต็มครับวันนี้ เอา
ยาใช่ไหม
เอาลงมาดู
ยาใช่ไหมเต็มอ่ะ
ลงมาดูลงมาดูเร็วมาเปิดรุ่นพร้อมกันเร็วๆปลาเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่ามาดูครับ โอ้ยกขึ้นมาแล้วครับ ดูครับ นี่นะครับ ตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ
มันมีทั้งปลา มีทั้งแบบพวกเศษเลยแหละ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลย
ไปดูที่บ้านอีกทีก็ได้
ดูครับ
มีทั้งปู
หลักๆก็น่าจะเป็นเศษหญ้าเศษดินนะครับ <laughs> โอเคเราจะเอาใส่กระสอบกันก่อนนะครับ แกะใส่กระสอบก่อนแล้วเดี๋ยวให้ไปสรุป อีกทีแล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่เราถ่ายคลิปตอนแรกนะครับว่า ตรงนั้นจะได้เยอะไหมแล้วก็ อ่ะไปรวมกันไปดูนะฮะ อาจจะทุรักทุเลหน่อยนะครับเพราะว่า คนช่วยก็
เอาใส่มา เอาใส่มาทั้งหมดเลยทั้งปลา
ต้อง ต้องถ่ายคลิปไปด้วยนะครับอืม
แล้วค่อย
แล้วก็ กระสอบไปเลยนะครับอ่า ต้องลากไปไม่ไหวนะเพราะว่ามันเยอะครับ ต้องทำใจนะครับมันเยอะจริง หนักหน่อยนะครับ เทออกหมดแล้วนะครับนี่ ให้มีนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรครับแค่นี้ครับ แล้วก็ มาเซตกลับไว้เหมือนเดิม นะ มัดไว้เหมือนเดิมนะครับเอาไว้ต่ำๆนะ เพราะว่าจะถึงน้ำนะครับ เชือกไว้เหมือนเดิมนะครับ
ที่เป็นครับ
ให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้อันนี้แยงแรกนะครับที่แรกอ่าดูนะครับ นี่ เบิ่งก่อนนะครับเบิ่งเด้อนี่
ครับอีก
เมื่อวานมาสีม้ายามแรงกับมาไม่ได้ครับฝนตกแล้วก็ติดงานครับติดงานเจ้าของพร้อมครับ นี่ครับ
ปลามันเล็กอะค่ะ
มันมืดครับ มองเห็นเนี่ยให้ดูดูแสงนะครับนี่เห็นไหม ส่วนมากเป็นปลาหมอตัวที่อย่างที่เราจับนะครับนี่ หมอเล็กมาก
เอาในนั้นเทไปแล้ว อันนี้จับได้
แล้วมีกระโดดขึ้นมาตามคันนาด้วยนะครับ ให้เข้าไม่เข้านะครับ เขากระโดดข้ามเองนะครับนี่ โอเค ก็ได้ประมาณนี้ได้ใส่กระสอบจริงๆนะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกที่นะคะ
ตอนนี้เราก็นี่ครับ กำลังจะมาถึงที่แยงของเรานะครับ ที่ใส่ไว้ครับ อีกที่หนึ่งครับ เอามาลุ้นนะครับ นี่ ลุ้นว่ายัง ตัวแยงยังอยู่ดีไหมนะครับ ดูนี่ แยงยังอยู่ได้อยู่ดีครับ น้ำยังไหล นู่นครับ ที่ผมใส่ไว้เมื่อวาน วันนี้ก็ได้มาดู มา ลุ้นกันเต็มที่ครับว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ ก่อนอื่นนะครับ ดูดูมาดูท่อครับให้มาดูท่อที่ผมใส่ไว้นะครับเมื่อวานไม่ไม่อาจจะไม่เห็นนี่ นี่เห็นท่อไหม นี่น้ำ นี่เห็นปลาไหม เราก็จะไปตามนี้นะครับ
ปลาเล็กๆเอาไว้ไปทำไอ้ อะไรนะปลาจ่อม
ไล่ไป ไล่ไป ก็จะไล่ ไล่ไป หยิบจับครับ ทำไมมันดูเบาจังเลยเธอ
ได้ไหม
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
มีสิ
มีใครมาเอาเราพอทำเงียบจัง ดูครับ
ลูกปลาดุก
ดูมีแต่ปลาดุกครับนานี้ปลาดุกนา เห็นไหมเนี่ย
ปลาดุกค่ะ
ไอ้ปลาดุก
อืมตกไปทางนู้นด้วยเนี่ย ปลาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอก ก็ได้อยู่
ครับยังไง ก็ไปรอดูที่บ้านอ่าใส่ถังใส่อะไรอีกทีแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะขอตัว กลับบ้านก่อนแล้วก็จะให้ดูอีกทีว่าได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่คือชัดครับ ทั้งปลาเล็กปลาน้อย
โอ้ปลาไหลด้วย
ปลาไหลปลาดุก ปลาหมอนะครับ สองแยงครับได้เท่านี้ครับ อืม โอเคแล้วก็มาคัดปลากันครับ นี่นะครับหลังจาก คัดออกมาแล้วนะครับคัดเอาดินเอาหญ้าเศษหญ้าแล้วก็ปลาตัวเล็กๆออกแล้วนะครับ ผลงานที่ได้ของเรานะครับสองแยงนะครับนี่ เน้นครับดู ส่วนมากจะเป็นปลาหมอ มีปลาช่อนหานิดหน่อยแล้วก็ปลาดุกนะครับ ปลาดุกปลา สลิดหรือว่านะฮะ ปลาชนิดอื่นดูนะครับนี่ส่วนมากจะเป็นปลาหมอครับ ปลาหมอซะส่วนมาก ก็นี่ครับสองแยง ที่ไป ดูตอนเช้านะครับก็ อย่างที่เห็นครับ พออยู่พอกินครับนี่ โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอ่ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็สวัสดีครับ